ครับผมมาลองว่าวลมฝนเบิ่งครับ เชือกสั้นๆ ครับ ลมหัวฝน ว่าวจุฬาน้อยเฮาสิลองมาโยนเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใด บ่ได้ใส่สนูครับ ใส่หัวเอา สิลองมาโยนเบิ่งทดสอบครับ มันจะเป็นจั่งใด มันสิจวดบ่ สาม สอง หนึ่ง ไปแล้วครับ ใส่เชือกสั้นๆ ลองเบิ่งครับ บ่ได้ใส่สนูเด้ ทดสอบเบิ่งซื่อๆ ครับ โอ้ เร็วขนาดเลยครับ ลมแฮงขนาดเลย ลมหัวฝนนะครับ โอ้ย แนมนำบ่ทัน โอ้ เดี๋ยวถอยก่อนครับ ถอยก่อน เดี๋ยวลงใส่หัว ข้าวครับ โอ้ ของลูกชายครับ จอดอยู่มันครับ ลมหัวฝนแฮงขนาดครับ ครับ ว่าวใหม่นะครับ ถือโอกาสมาลอง หลังจากที่ฮ้อนไปโดนนะครับ ลมฮ้อนก็บ่มี จัดลมฝนซะเลย